กราบนมัสการพระคุณเจ้า และสวัสดี แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ประวัติคุณพ่อภูสิทธิ์พัฒตันโชติ ชื่อเดิมประสิทธิ์พรหมตันค่ะ เกิดวันที่ 12 พฤศจิกายน 2491 เป็นบุตรของคุณพ่อปันแม่บุญปันพรหมตัน เป็นบุตรคนที่หนึ่งในจำนวนพี่น้อง 6 คน คุณพ่อภูสิทธิ์สำเร็จการศึกษาขั้นสูงสุดในระดับปริญญาโทณมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประวัติการเข้ารับราชการ ในปี 2511 ถึง 2514 เป็นครูผู้สอนโรงเรียนในสังกัดองค์กรบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ พศ 2516 ถึง 2518 เป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้านต้นขาม อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ปี 2520 ถึง 2525 เป็นเจ้าหน้าที่วิชาการหมวดการศึกษาอำเภอแม่แตงและอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ปี 2525 ถึง 2533 เป็นผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอพร้าวและอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ในปี 2533 ถึง 2541 เป็นหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอดอยตากอำเภอดอยเต่าอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่อำเภอสะเมิงด้วยค่ะ ในปี 2541 ถึง 2546 เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการการประถมการศึกษาจังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดตาก และจังหวัดเชียงใหม่ ในปี 2546 ถึง 2547 เป็นปฏิบัติหน้าที่เป็นรองผู้อำนวยการเขตการพื้นที่การศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ เขต 1 ในปี 2546 ถึง 2549 ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ตรวจการราชการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดเชียงใหม่เขต 2 ในปี 2547 ถึง 2549 เป็นเจ้าหน้าที่บริหารการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี 2549 ถึง 2552 เป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ซึ่งเป็นตำแหน่งสุดท้ายที่ท่านเกษียณราชการนะคะ เกียรติประวัติของท่านได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่นของจังหวัดเชียงใหม่ในปี 2516 ในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านต้นขามอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ในปี 2537 ได้รับรางวัลชนะเลิศสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอดีเด่นระดับจังหวัด และรางวัลรองชนะเลิศลำดับหนึ่งระดับเขตการศึกษา 8 ขณะดำรงตำแหน่งหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอสะเมิง ในปี 2538 ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่น รางวัลชนะเลิศผู้สนับสนุนการศึกษาประเภทผู้บริหารของสำนัก การการประถมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ในปี 2545 ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นของสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ คุณพ่อภูสิทธิ์เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการทำงาน เป็นคนเก่งทางด้านวิชาการ มีผลงานดีเด่นทั้งในอดีต ตั้งแต่รับราชการมาถือเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งแก่ครอบครัวนะคะ และก็บุคคลทั่วไป และทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม คุณพ่อภูสิทธิ์สมรสกับคุณแม่ราตรีพัฒตันโชติมีบุตรธิดาจำนวน2คน คือตัวดิฉันเองนะคะ นางสาวชุติการพรหมตัน กับนายณัฐพงษ์พรหมตัน มีหลาน2คนนะคะ คือนายธีรวสุพัฒตันโชติและเด็กหญิงสุชาครีพัฒตันโชติ ประวัติการเจ็บป่วยของท่าน ท่านไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยใดๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ท่านมีการรักษาในเรื่องของความดัน ซึ่งตอนนี้ก็ก่อนหน้าที่ท่านจะสิ้นใจก็คือไม่มีอาการนั้นนะคะ เป็นปกติ ซึ่งโรคร้ายแรงใดๆก็ไม่มีเลยนะคะ ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตท่าน ท่านอยู่กับพระพุทธศาสนา ท่านอยู่กับ พระนะคะ ท่านสวดมนต์นั่งสมาธิ อยู่จิตอยู่กับพระอยู่ตลอดเวลา ฉันเชื่อว่าตอนนี้ท่านก็จิตของท่านก็อยู่กับพระ และ ช่วงเวลาที่ท่าน ถือว่าท่านได้กำหนดตัวท่านเองด้วย เพราะหลายปีที่ผ่านมาท่านอยู่กับพระ อยู่กับสมาธิ อยู่กับศีลภาวนาตลอดเวลา ทีนี้ในเวลาที่ท่านไปเนี่ย ท่านเลยจากไปอย่างสงบ ไม่ได้มีการเจ็บปวดและทรมานใดๆนะคะ ในนามของครอบครัวต้องขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาช่วยส่งคุณพ่อด้วยกันนะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับคุณชุติการพรหมตันนะครับที่ได้นำเรียนประวัติ นะครับของคุณพ่ออาจารย์ภูสิทธิ์ พัฒตันโชตินะครับท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ ชีวิตกับความตายเป็นของคู่กัน ที่ไหนมีเกิดที่นั่นต้องมีตายชีวิตของสัตว์ทั้งหลายถูกความเกิดความแก่ความเจ็บเข้ามาเบียดเบียนย่อมเสื่อมสลายไปตามกาลเวลากาโลคสติภูตานิสัพพาเนวะสหัตนาการเวลากลืนกินสรรพสัตว์การเวลากัดกร่อนสรรพสิ่งนี่คือสัจธรรมความเป็นจริงถูกทอดถูกทิ้งท่ามกลางกาลเวลาเป็นผู้ให้การเกิดมาและเวลาก็ให้การประหารนิมิตสิ่งทิพยวิมานนิมิตสิ่งสาธารณมณฑล ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดีบุญกุศลที่คุณพ่อภูสิทธิ์พัฒตันโชติได้บำเพ็ญแล้วตลอดชีวิตพร้อมกับบุญกุศลทักษิณานุปทานกิจที่ภรรยาและลูกบุตรธิด และญาติมิตรได้บำเพ็ญจิตให้เป็นไปจงเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยนำส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อภูสิทธิพัฒน์ตันโชติให้ไปเสวยอุดมสุขในทิพยวิมานสุคติสถานในสัมปรายภพในวาระสุดท้ายนี้กระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายได้ตั้งกัลยาณจิตอุทิศบุญกุศลทั้งหลายนำส่งดวงวิญญาณของคุณพ่ออาจารย์ภูสิทธิ พัฒน์ตันโชติให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยการลุกยืนขึ้นไว้อะไรอย่างพร้อมเพรียงกันเป็นเวลาประมาณสักครู่หนึ่งครับเรียนเชิญครับ ครับกราบขอบพระคุณครับเรียนเชิญนั่งลงครับ อันร่มโพร่มไทรแผ่ใบกว้างมาแรมร้างห่างไกลใจเศร้าหมอง ทิ้งลูกไปไม่กลับมาน้ำตานองพอเหลียวมองยิ่งเศร้าเหงาอุรา ฟ้าวันนี้สีคล้ำดำมืดมิดในดวงจิตลูกน้อยละห้อยหา คุณพ่อมาลาลับดับชีวาอนิจจาทิ้งลูกทุกคร่ำครวญ พ่อมาพรากจากไปหัวใจเศร้า สุดเงียบเหงายิ่งคิดจิตโหยหวนภาพความหลังครั้งเก่าเร้ารันจวนพ่อมาด่วนหนีลับไม่กลับมาไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่ได้มิว่าใครหนีไม่พ้นชนทั่วล่าการเกิดแก่เจ็บตายในโลกาธรรมดาของมนุษย์ปุถุชน ขอกุศลผลบุญเกื้อกูลเถิดให้ได้เกิดเป็นลูกรักสักร้อยหนวิญญาณพ่ออยู่แห่งไหนจงได้ยลลูกทุกคนอาลัยรักและภักดีด้วยคุณงามความดีที่พ่อสร้างจงนำทางสู่สวรรค์อันสุขี เสวยทิพย์วิมานแมนแดนสุนทรีแสงเปล่งปรีณที่นั้นนิรันดร์เทินครับจากนี้ไปจะได้นะครับทอดผ้าไตรมหา นะครับบังสุกุลนะครับ